และอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณสรรชัยลาภสัมปันชัยค่ะ ท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายตัวแทนหรือ ซี เอ โอ ของเรานั่นเองค่ะ เชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมสรรชัย ลาภสัมพันธ์ชัยนะครับ เป็น ซี อี โอ ของอยุธยาอาเลียนซีวีประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับ วันนี้รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจนะครับ ที่ได้ต้อนรับทีมงานของคุณจงกลนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นทีมงานที่มีคุณภาพที่สุด ทีมงานหนึ่งของธุรกิจประกันชีวิตภาคประเทศไทยนะครับ ดังนั้นผมเชื่อมั่นว่าคนที่มีฝีมือนะครับ แล้วก็ทีมงานที่มีฝีมืออย่างนี้มาอยู่กับทีมงานบริษัทเราที่แข็งแกร่งนะครับ มีเจ้านายคือคุณวิลแบล็กเบิร์นนะครับคุณแม็กซิโมรวมถึงทีมงานของเรา ซี อี โอ Management Team แล้วก็staff ทุกคนนะครับ พร้อมที่จะสนับสนุนทีมงานของคุณจงกลทุกด้านนะครับ เพื่อให้ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจเอาไว้ แล้วก็ขอเชื่อมั่นว่าจะต้องเป็นทีมงานพันล้านในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน แล้วก็เชื่อว่าทีมงานของคุณจงกลทั้งหมดจะต้องเป็นส่วนสำคัญทำให้ เอ ซี พี เป็นที่หนึ่งอย่างแน่นอนในธุรกิจประกันชีวิตครับ ขอบคุณครับ
และอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณแม็กซิโมโจควินตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายพัฒนาธุรกิจค่ะ
Good, good morning to all of you. <clears throat> I would like to welcome the Vision Team of uh, A A C P, led by Kun Jongkon, Kun Surat, Kun Yuwadi, and Kun Prasit. This is a team of uh, professional managers uh, who have a lot of experience. Uh, they're coming to join us, and they would like to build a strong, dynamic team to make A A C P number one. So I would like to extend my congratulations and well, warm welcome to all of them, and I wish them all uh, great success in A A C P. Thank you very much.
แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของเอ่อผู้ร่วมทีมอยุธยาอาริอันซีพีท่านท่านต่อไปนะคะ อีกสักครู่ค่ะ